คุยหมดนะไม่สนว่าจะเป็นใคร <laughs> สวัสดีสวัสดีทุกคนดูดิอะไรของเขาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาแบบเปิดหน้าขึ้นมาเลยได้ป่ะก็ดูหน้าตาเป็นไงฮะ
ได้ดี ได้ดี
เออเปิดหน้ามาเอออย่างเงี้ยสวยงามเอ้ยเปิดให้มันเป็นแบบว่าหน้าสองอันยังไงวะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มันทำได้ไงวะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เฮ้ยผมสุดติด ชื่อป่านิกครับผม
สาธิตเหรอ
ป่านิกป่านิก
ป๋านิด ป๋านิดใช่ไหม
ป่าใช่ใช่ใช่
ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากป๋า
<laughs> โอ้โหเขาชอบเลย
ขอบอ๋อชอบผมเหรอ
ติดตามแต่เป็นทหารอากาศเหมือนกัน
อ๋อ ดูตั้งแต่ตอนรู้แล้วนะที่อยู่ในกรมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
มันรั่วเลยตอนนั้นน่ะ รั่ววะ
โคตรรั่วเลยอ่ะ
เลยดูว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งรั่วแน่ๆนะ
อืมขอขออีกสักรอบได้ไหม
แต่ไปไปมามาพอดูตอนเก่าแล้ว แล้วกลับมาดูตอนนี้ไอ้ตอนนี้รั่วฝ่าฮะ
<laughs> ตอนนี้โคตรรั่วเลย
ป่านนี้ <laughs> ตอนนี้รั่วฝ่า
โคตรชอบเลย ผมชอบจริงผมขออีกรอบนึงได้ไหม
แล้วแล้วได้ติดตามอะไรมั่งหรือยัง
ติดตามทุกอย่างแล้ว
ป่านนี้เป็นคนที่ไหน
อยู่นครสวรรค์
อยู่นครสวรรค์
อยู่กองบินสี่อ่ะ
แต่ลพบุรีกองบินเท่าไหร่นะ
โอ้โห
เขาสามยอดอ่ะ
โจลพบุรีกองบินเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นทหารเหมือนกันเนอะ
ทหารอากาศครับผมปลดมาสิบสิบสามปีแล้ว
ตาคีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ลพบุรีกองบินสองเชลช็อปผมบอกลพบุรีกองบินสอง แล้วดอนเมืองกองบินไหน
ไม่รู้เลยจำไม่ได้แล้ว
นี่มามาคุยเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> มาคุยเรื่องกองบิน ป่านนี้ทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่
อ๋ออยู่อยู่อยู่กรุงเทพครับผม
ทำงานทำอะไรบ้าง
อ๋อลงพิมพ์ลงพิมพ์
ลงพิมพ์
พิมพ์กล่องถุงมือแพทย์
ลงพิมพ์ ลงพิมพ์อะไรนะ
พิมพ์กล่องถุงมือแพทย์
กล่องสุ่มกล่องเครื่องมือแพทย์
กล่องกล่องพิมพ์กล่องกล่องถุงมืออะกล่องถุงมืออะ
อ๋อกล่องถุงมือแพทย์ถุงมือแพทย์
ใช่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 
สวยงาม ดีไหมได้เงิน
ขอไอ้ชายสักรอบได้ไหม
ตะไบ กรรไกร หรืออะไร มึงจะเอาอะไรแข่งตรงนี้ใช่ป่ะเอาจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
โคตรชอบ
จะเอานี้เหรอ
ชอบมากเออน่ารักน่ารัก
นี่คนดูประมาณสามร้อยหกสิบเอ็ดคนนะป๋านิดนะ
ครับผมครับ
จากแอปสีดำนะเออมีคนดูบานเลยเนี่ยฟิล์ม
ครับผม
ฟิล์ม จิรกิจสวัสดีลิฟอัตพลสวัสดี กิติพงศ์สวัสดีวันนี้มาคุยกับป๋านิดเขาป๋านิดอยู่นครสวรรค์นี่มาขึ้นกล้องมาคุยกัน
แล้วทำไมมันทำ มันทำจอใหญ่แบบเมื่อกี้ไม่ได้อะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ผมเอง และมีแอปสีฟ้าอีกนี่มีแอปสีฟ้าอีกนะป๋านิดดู อัตอัตพงศ์อัตพงศ์เสื้อตัวเท่าไหร่ สี่เก้าเก้าส่งฟรีสี่เก้าเก้าส่งไปเลยสนใจไหม จะไม่มาแล้วตอนแรกจะนอนแล้วแต่ว่าเอ้ยเอาซะหน่อยโมดดีที่สุด
เนี่ยเขาขอสามเขาขอเขาขอสามเกียร์
ใครขอสามเกียร์
เนี่ยไม่รู้ว่า เอฟ ซี คุณอะ
แล้วเห็นว่าเห็นเห็นเห็นคอมเมนต์บ้างว่าในเนี้ย
เห็นเห็นเห็นครับ
ลองตอบเขาไปมั่งเนี่ยไอ้ชายมึงทำอะไรนี่
ต้องการอะไรไอ้ชายเขาบอก
อ๋อ
<laughs> ไอ้ชายมึงทำอะไรเนี่ย
เออลองตอบเขาบ้างลองคุยกับเขาบ้างเออช่วยช่วยผมหน่อยช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> คอนหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับผมคอนหวาน
ช่วยช่วยกันเออ สวัสดีสวัสดีผมก็เด็กตาคีเฮ้ยต้อม ชายเขา
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
พรหวัน
อยู่บ้านไหนครับ
ต้อมก็ถามว่าอยู่ที่ไหนป่านนี้ก็อยู่ที่ไหน ไอ้ต้อมป่านนี้ก็ถามว่าอยู่ที่ไหน
ผมอยู่นี่ผมอยู่ไอ้วัดช่องแควัดหลวงพ่อพรหม
วัดหลวงพ่อพรหมไอ้ต้อม วัดหลวงพ่อพรหมรู้จักหรือเปล่า
ต้ม
นครสวรรค์ก็ต้องรู้จักกันดิ
ต้มไปแล้ว
ไอ้ต้อมมาถามไอ้ต้อมถาม
อ๋ออยู่เขาทองผมที่เขาทอง
ต้อม เดี๋ยวฟังไปด้วยกันนะคุยไปเรื่อยๆ
สระแก้ว
ป่านิดมีเรื่องราวเรื่องราวเรื่องเศร้าเรื่องเล่าอะไรมีไหมที่แบบว่าอยู่ในใจ
เฮ้ยผมไม่ค่อยจะเศร้าดิผมเฮฮาไงผม
จะมา อ๋อเขาโทรขึ้นกล้องมาก็อยากจะคุยเฉยๆว่าไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มาระบายความทุกข์ความเครียดมีไหม
อ๋ออยากอยากให้มีเรื่อง <laughs> มีความเครียดไม่มีมีแต่เนี่ย เนี่ยเอาไปจากทหารเนี่ย
อะไรวะน่ะ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ หรือเปล่า
โอ้ยรู้จักด้วยของแท้โบโจ้
ใช่เปล่า เอ็มโฟร์เลยเอ็งอยาก
ใช่ครับผม
M เอา เอ็ม โฟร์มาโชว์ข้านะ
ใช่ดิ ของของอันนี้ของหลานของหลานครับ
อ๋อมันเป็นปืนเด็กเล่นนะดิ
อืมจะรั่วเลยเป็นเด็กเล่นนะดิครับผม ผมชอบนายมากเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากป๋านิดขอบคุณมากนะ
ผม
ฝากกดไลค์
ผมติดตามนานมาก
กด subscribe เอ้ยดูคลิปไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่มีอะไรจะลงนะมันก็เบื่อเหมือนกันนะ มันก็ท้อแท้กับชีวิตนะ
อืมลงไปเถอะ
นะลงมาเถอะนะ
ใช่ครับผมคนติดตามเยอะอยู่แล้ว
ก็คือว่าอย่าหายไปอ่ะ ยังไงก็ได้แต่อย่าหายไปอ่ะ
<laughs> อยากหายอยากหายอยากหายไป หายไปไหนแล้ว
ถูกป่ะ ก็คือว่าทำยังไงก็ได้อย่าหายไปไม่ต้องดังมากแต่อย่าหายไปถูกป่ะป่านิด
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
เออ เออไม่ต้องดังให้มันสุดหรอกแต่อย่าหายไปอ่ะ <laughs> จริงป่ะ
<laughs>
เฮ้ยกูคิดอย่างนี้นะ
เนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าชายจัดไปหนึ่งคำคมจัดให้เขาหน่อย
คำคมไม่มี เงินในบัญชีก็หมดเฮ้ยป่านนี้จริงๆนะสิ้นเดือนแล้วนะ
<laughs> ทำอะไรมาเติมอีกมีเติมอีก
เติมดิ มีดิต้องมีข้างๆดิไว้คอยแบบว่า support เราอยู่ต้องมีดิต้องมีข้างๆดิ คอย support นู่นนี่นั่น แหมมันอยู่ไกลดิเดี๋ยว จะส่งสติกเกอร์ไปเฮียก็ไม่ใช่เฮียไม่ใช่เรื่องต้องเสียตังค์เราอีกถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาไปส่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวส่ง
ถูกว่า
ส่งมาเลยก็ได้
ส่งเอาไหมเอาสติกเกอร์ไหม
เอาดิเดี๋ยวติดหลังกระบะเลย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาในแชทเนี่ย TikTok ก็ได้นะส่งมาที่อยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมส่งไปให้ เฮ้ยมันจะมันใจนี่เหรอวะมันจะคุ้มกันปะวะ ปานิด
เดี๋ยวโอนค่าส่งให้ปะล่ะเท่าไหร่
<laughs> ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งที่อยู่มาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันทำขึ้นจอคู่ไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นได้นะผมกดไม่เป็นว่ะเอาจริงนะ ผมทำไม่ได้ว่ะ
เอาจบแล้ว
เมื่อกี้ทำไมเขาทำได้ก็ไม่รู้นะคนแรกอะมาขึ้นจอแบบว่าใหญ่ๆเลย ใครรู้นะบอกหน่อยดิทำไงวะ
โอ้ยเติมไม่พักเลยอ่ะ
เจมเจมพีเค เอาสติ๊กเกอร์ด้วยครับพี่
เบาได้เบา
ช้านะได้ได้เจมเจมทักแชทมาเลยส่งที่อยู่มาเดี๋ยวส่งไปให้ แต่อย่าไกลมากนะแพงเปลืองตังกู ตอนนี้
ครับผม
เดี๋ยวส่งสติ๊กเกอร์ไปให้นะขอบคุณมากขึ้นกล้องมาด้วยกันเนี่ย
ครับผม
ฝากกดติดตามด้วยนะ
เดี๋ยวผมติดหลังกระบะหลังกระจกหลังกระบะให้เลย
เอาจริงปะเนี่ย
จริงเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูด้วย
เออแจ๋วเลย ดีดีดี
เพราะว่าเพราะว่า TikTok มันมันมันส่งมันส่งรูปได้แล้วไง
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้สักสี่ห้าแผ่น เอาไปติดสิ่งดีๆนะอย่าไปติดพวกห้องห้องน้ำนะสุขาชายอะไรเงี้ยไม่เอานะ
จัดไป โอ้ไม่มีไม่มีไม่
เดี๋ยวเขาจะบอกเอ้ยห้องน้ำนี้เป็นของไอ้ชายหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี เอฟ ซีตัวยงไม่ได้ติดไปติดห้องน้ำได้ไงล่ะ
ไม่เอานะ เออเดี๋ยวไปติดเอ้ยเอ้ยสุขาเออเดี๋ยวเป็นเอ้ยห้องน้ำไอ้ชายหรือเปล่าไม่มีใครกล้าเข้าอีกบาลัยอีกทีนี้ ขอบคุณมากๆวันนี้
อันนี้ อันนี้ดู อันนี้ดูนี้ได้ไหมเนี่ย
ดูอะไรอีกอะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบน
อะไรอีกอะ มันเป็นยังไง
เปล่าครับไม่มีอะไร
เนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าดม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 ขี้หมาให้ดูหน่อยเขาบอก
มีเรื่องอีกอะมีเขามีเรื่องให้สงสัยอะ แน่แน่ใคร
เอฟ ซี เอฟ ซี คุณโบโจ้อ่ะคุณ
เองดมไม่ดูก่อน
<laughs> ชอบวะ
ขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณมากนะเดี๋ยว
ครับผม
ผมส่งสติ๊กเกอร์ไปให้นะเดี๋ยวทักทักมาเนี่ย inbox มาใน TikTok อ่ะเดี๋ยวผมส่งไปให้ประมาณสี่ห้าแผ่นอ่ะ
อันนี้ทำไมตาลืมบ้างดิลืมตาบ้างดิ
เฮ้ยมันต้องเต็มดิมันต้องเต็มดิไม่เต็มมันก็ไม่มาละ
โอ้ตา ตาเริ่มแดงแล้วอ่ะ
ถ้าไม่เต็มก็ไม่มาละ
ตาเริ่มแดงแล้วเราอ่ะ
แสงไฟหรือเปล่าแสงไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่แสงตาแดงเลยอ่ะจริงๆผมก็ชอบเลยว่ะ
<laughs> เอ้ยรู้ดีเหลือเกินละ รู้ดีจริงอะ
เฮ้ยผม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 ผ่านมาหมดแล้ว
แสงไฟแสงอะไรหรือเปล่ามันนี่หรือเปล่ามันเป็นนี่หรือเปล่า
ไม่ใช่อ้าวไม่ใช่อ่ะคนคนคนดูใช่ไหมครับตาเป็นไงอ่ะให้คนดูบอกอ่ะ
แม่ไปถามคุณดูอีกโอ้โหขอบคุณมากกว่านี้
อ่ะ เอ้าคนเราคนเราต้องมีลูกเล่นเนี่ย ติดยันเอ่อติด
ขยันด้วยนะขยันแซว
<laughs>
เดี๋ยวผมส่ง
ตาเยิ้มครับน่ะคุณดูบอกว่าตาเยิ้มครับคุณดูบอกตาเยิ้มครับคุณดูคุณอ่ะ
เห่าดงแสงไฟ แสงไฟ อ๋อแสงแสงเฟลเฟกแต่ว่า
เขาบอกว่าตาเป็นผัวใหญ่ครับพี่
ตายืมครับกัน ณเดชน์
ว่าทำไมอ่านช้าจังเล่าคอมเมนต์อ่ะ
เกษตรคน ขอบคุณมากๆ ตาเป็นหัวยายเหรอไอตัวนี้มา
เขาบอกว่าติดยันยางอ่ะสติกเกอร์อ่ะสี่ห้าแผ่นอ่ะติดยันยางอ่ะ
ติดกันอะไรนะ
ติดติดยันยาง
อ๋อติดยันยาง
เนี่ยคนนี้เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าให้ฟังเชิญกล้องหน่อยเชิญขึ้นมาสามคนก็ได้นี่
ได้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 เออ เกิดเชิญขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกินเที่ยว กินเที่ยวทำบาย พอน
จะเชิญเขาเดี๋ยวผมเชิญให้ก็ได้
รอเตา โอเคโอเคขอบคุณมากป่านิดเดี๋ยวผมส่งสติ๊กเกอร์ไปให้นะ
ครับผม
เอาเอาลงยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวผมลงเอง
ได้ได้ได้ขอบคุณมากนี้